ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งตัวเล็กนะครับ รุ่น Yamaha APXT-1A นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็น ภาคไฟฟ้าเป็นแบบ Active นะครับก็มี volume กับโทนนะครับใส่ข่าน9โวลต์นะครับ แจ็คก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ไม่นานก็มีติดฝ้าบ้างครับมีรอยสะกิดรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีรอยถลอกตรงนี้หน่อยตรงช่วงขอบก้นบ้างนะครับ คอครับก็สภาพดีครับ โลโก้ประมาณนี้นะครับหัวประมาณนี้ลูกบิด นะครับประมาณนี้ แบบเปิดหมุนลื่นมือครับปกติดี สายเปลี่ยนไมค์เบอร์11ครับ ทัชชิ่งอยู่ประมาณ 2.5 ได้ครับ ปิดก็ไม่อ้าครับ แนบสนิทดีครับ ตอนนี้ลองฟังเสียงเปล่าดูนะครับ ภาคไฟฟ้านะครับทดสอบกับแอมโรแลนคิวนะครับ อันนี้วอลลุ่มปิดนะครับ อันนี้โทนต่ำสุด ครึ่งหนึ่งของโทนนะครับ นี่15 นาฬิกา ตั้งไว้ประมาณบ่ายครับ เสียงของ กีตาร์โปร่งไฟฟ้า APX-1A ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นถ่าน 9 โวลต์ใหม่นะครับ พร้อมใช้งาน สายก็เปลี่ยนใหม่นะครับ setup พร้อมใช้งาน ขอบคุณครับ